ตัวก่อนนะคะ นี่
พี่ชันเอา iPad ให้หลานแล้วไปดูก่อน ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่น ดูดูพี่เขาเก่งไหมเห็นไหมเห็นพี่เขาเก่งไหมเขาใส่หมวก ใส่หมวก เอา iPad มา iPad มาก่อน โอเค
โอ้โห เล่นกีตาร์แบบกลับหลังเมื่อกี้มีกลับขิมนะคะนี่น้องณดลกลับกีตาร์เลยน้องณดลสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โตอยู่ไหนล่ะครับลูก อ่ะอยู่ข้างในเอาเด็กๆเรียกพี่โตแล้วพี่โตเชิญหน่อยค่ะ อ่าน้องณดลนั่งเลยครับ พี่โตอยู่ไหนเอ่ย สวัสดีครับพี่โตครับพรีเซนเตอร์ของเราสองคนนะคะพี่โตและน้องณดลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีอีกหนึ่งทีเป็นยังไงมากันพรึบขนาดนี้รู้สึกไงบ้างครับ
สวัสดีครับ นั่งดูอยู่ครับเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้ดูอยู่มะ
ใช่ครับ
เก่งๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็ หัวเราะด้วยแล้วก็น้ำตาไหลบ้างในบางช่วง
<laughs> ได้ บางช่วงก็เคลิ้มไปบางช่วงก็ขำด้วย
ไม่บางช่วงน้ำตาไหลจริงๆครับ
น้ำตาไหลเพราะอะไรครับ
ก็ ผมรู้สึกว่า ดีใจที่เห็นน้องๆแบบคือทุกคนเก่งนะครับอยากจะบอกเลยว่าทุกอยากจะบอกไว้ก่อนเลยน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ
ครับ
น้องจะได้ขึ้นเล่นหรือเปล่าหรือชนะหรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ การที่น้องได้ขึ้นมาบนเวทีวันนี้มันคือการชนะแล้วตัวเองในระดับหนึ่งเพราะว่าเราเล่นอยู่บ้านมันไม่เหมือนกับเล่นบนเวที
ครับ
เล่นบนเวทีมันต้องเจอความกดดันเจออะไรหลายๆอย่างแล้วก็หลายๆคนก็คิดโชว์มาดี คิดคิดโชว์ในการพูดในการเต้นในการ present ออกมาดีมาก
ค่ะ
อยากจะบอกว่าวันนี้ ได้เล่นได้เข้ารอบชนะหรือเปล่ามันคือเรื่องใหญ่ทุกคนเก่งหมด
นั่งบนเวที
ผม ยินดีมากแล้วบางทีรู้สึกน้ำ
เออเออนั่ง
น้ำตาไหลเลยบางช่วง
จุกคอเนาะจุกคอ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เพราะว่า นี่คือรุ่นต่อไปครับ
นี่ไง
คือ ผมก็เคยเป็นแบบนี้แล้วเราก็รู้ว่าความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ อืม
และอยากจะยืนยันว่าถ้าเกิดน้องทุกคนตั้งใจและคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสนับสนุน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วก็น้องๆที่สำคัญที่น้องเองอ่ะถ้าตั้งใจและอดทนจริงๆเนี่ย วันหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ได้ครับผมเพราะว่าพี่เคยเป็นอย่างนี้มาแล้ว
อ่าน้องๆก็เสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย พี่โตเป็นกำลังใจให้เห็นไหมซึ้งถึงขนาดโอ้โหจะร้องไห้ออกมาเลยเพราะว่าคือนับถือในในใจเขาจริงๆเนาะ
ในใจเขาและความพยายามของเขาและนี่คือรุ่นใหม่ครับผมและนี่อายุยังน้อย
โอ้ ความพยายาม ครับ
รุ่นใหม่จะต้องเก่งกว่ากว่ากว่ารุ่นเราครับผมนี่คือสิ่งที่คุณพ่อพูดกับผมไว้แล้วผมก็หวังว่ารุ่นใหม่ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมวันหนึ่งเขาต้องเก่งกว่าเราครับผม
จ้ะ ใช่อ่ะแล้วน้องณดลล่ะคะเห็นเพื่อนๆอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เทพมาก
เก่งเนาะเทพมากเลยหนูก็เทพนะเมื่อกี้
ก็
หนูเล่นกีตาร์กลับหลังแล้วเหรอไอ้ตาลำพังข้างหน้าเนี่ยมันก็ยาก แล้วนะครับทำไมถึงไปฝึกเล่นกีตาร์กลับหลังล่ะครับ
ก็พอดีอยากมีแบบว่าใหม่ๆบ้างนะครับ
อ๋ออะไรใหม่ๆยากไหมครับ
อันเดิม มันเก่า
มันยากกว่าปกติยังไงลูก
เออก็ถ้า ถ้าเล่นมากนานๆมันขามันมันเมื่อยอ่ะ
อ๋อมันเมื่อยเออใช่เมื่อกี้ก็อยู่อย่างนี้อยู่ในสภาพนี้ต้องมีโยคะร้อนเสริมด้วยจะได้ยืดเหยียดแขนพี่โตจะเล่นเปียโนกลับหลังบ้างไหมคะ
ได้ครับ
นี่ไง
ก็ พี่โตพยายาม
โอ้จะตียังไงนะ
ผมว่าสิ่งแรกที่กลับไปบ้านวันนี้นะครับ
จ้ะ
ผมต้องซ้อมเล่นเปียโนแล้วก็เล่นฮูลาฮูปไปได้ก่อน อย่างแรกเลย ผมต้องกลับไปอย่างนี้ก่อนเลย
โต โตควรจะจริง
ผมจะเล่นไปด้วยแล้วผมจะอย่างเงี้ยเออ
คอนเสิร์ตของโต ควรจะมีฮูลาฮูปก่อนที่ไม่ไม่ไม่โตต้องดื่มแรงก่อน
ครับ
แล้วโตตีลังกาแล้วโตฉีกขาแล้วโตพาน้องณดลขึ้น
ฉีกขาถ้าทางจะยากพี่ถ้าเกิดฮูลาฮูปนี่พอฝึกได้
เอางั้นน้องณดลฉีกขาแทน
เออต้องต้องฝึกฉีกขาแทน
ได้ไหมลูกได้ไหมครับ ได้ไหม
แล้วเดี๋ยวผมนี่ไงผมเล่นไปด้วยแล้วผมก็ฮูลาฮูปไปด้วย
ต้องเพิ่ม option แล้วนะแล้วน้องการ์ตูนคนสุดท้ายเห็นไหม
ใช่ ฮะ
ฮูลาฮูปไม่พอ
โอ้ย
คุกเข่าลงไปควงข้างล่างอีกคุณแม่ คุณแม่คะ เราใส่เพชรเต็มมากเพชรอัญมณีอัญมณีเต็มไปหมดอืม
โอ้โห
เอาเดี๋ยวขอขอคุยกับน้องณดลนิดนึง น้องณดลนี่ได้รับรางวัลระดับระดับประเทศมาแล้วเป็นรางวัลอะไรยังไงไหนบอกเพื่อนๆหน่อยสิครับ
ก็ที่แรกก็ที่รัสเซียครับ
ที่รัสเซียที่ได้คือ
ที่ งานไทยซีนีคอฟครับ